ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยนุ่มบามคนเดิมปาต่อยคนมีเส้นนะครับก็ได้เดินทางมามาที่บ้านชะโดนะครับ เพื่อจะมาหานะครับ อ่า ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับ ศาลอ่าเจ้าปู่ตาผ้าขาวนี่ทางทีมงานนุ่มอามบ่ว่าสิเป็นอ่าพ่อทองแลเบาชัยนะครับเบาชัยเบาเขียด เคยมานะครับท่านผู้ชมทั้งปาต่อยทั้งผมนะครับเคยมาหลายครั้งแล้ว ก็ ทีม <coughs> ช่วงจังหวะเนาะครับบ่ได้มา อ่ากราบไหว้ศาล อ่าปู่เจ้าตาผาขาวโดนแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายงวดแล้วงวดนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าจังไดเนาะครับหนุ่มอาม กับผมเนี่ยครับ จังมีใจตรงกันคืออยากมาไหมครับอยากอยากมาสักการะกราบไหว้คล้ายๆกับว่ามีสิ่งดลจิตดลใจ ให้ผมกับหนุ่มอามนี่ อยากมาหามากราบมาไหว้เพิ่นก็เลยชวนเอาปลาต่อยมานำเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ไปด้วยพอทีมงานแล้วก็เข้าไปสักการะกราบไหว้เพื่อขอโชคลาภ นำปู่เพิ่นเนาะครับท่านผู้ชม ไปนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ มารถนุ่มอามนะครับ รถคันนี้นะครับนุ่มอามเพิ่นเพิ่นเพิ่งเอามาใหม่นะครับ ทะเบียนนะครับ ทะเบียน อ่ากบเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์หนึ่ง ครับ อ่าด้านล่างเบอร์โทรก็อย่าลืมนะครับนั่นสี่เก้าเก้าตัวไทย นะครับท่านผู้ชม นะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ อืมอ่ะนี่ป้าต้อยเอาสวัสดีครับป้าต้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีมาวินเนาะค่ะเนาะ
เออ ถึงมื้อนี้เนาะป้าต้อยพอ หนุ่มอาร์มครับ กับมาวินบ่ฮู้ว่า คิด คล้ายๆกับว่ามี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 แนวไปโดนจิตโดนใจ คืออยากให้มาไหมอยากให้มาหา อ่าปู่
ปกติคุยกันแล้วเด้เนาะว่าสิบ่ได้มา
บ่ได้มาเพราะว่าว่าสิได้ไปหม่องใหม่แต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าเป็นจังได เป็นฮ้อนๆฮ้นคืออยากอยากมากราบไหว้เพิ่นเออ
คืออยากมาอ๋อ บ่แม่นปู่เพิ่นสิให้โชคคือบ่
ก็บ่แน่เด้เพราะว่าบ่ได้มากราบไหว้เพิ่นโดนแล้วเพิ่น
ปกติเฮาก็มาตอนกลางคืนเนาะ
แม่นคล้ายๆกับว่าเพิ่นสิคิดฮอดเพิ่นไปโดนจิตโดนใจ เลย อ่าคุยกันกับอาม
แต่ว่าบ่ได้มาหาปู่โดน
ฟ้าวมา บ่ได้มาดะหลายงวดแล้วบ่ได้มาหลายงวดแล้ว นะครับท่านผู้ชมไม่ได้มานานแล้ว
แต่ว่าทะเบียนรถคืองามๆเนาะ
เดี๋ยว งามผักแต่ว่าท่านผู้ชม ผมบอกไว้ก่อนนะครับหนุ่มอามเอารถเข้าบ้านขั้นใดนี่ เลขมักจะเข้า สุกขั้นเลยครับ เห็นบ่มอมอไซค์คันน่ะ ป้าต้อยจำได้บ่มอไซค์คันดำ ที่ล่าสุดมอไซค์คันดำที่ตัวอามไปซื้อมา อ่าทะเบียน หนึ่งเก้าเก้าหก
นุ่มอามเอารถเข้าบ้านนั่ง
เออออกทั้งหนึ่งเก้าออกทั้งเก้าเก้านะครับท่านผู้ชม นี่งวด งวดนี้นุ่มอามได้รถคันนี้มาครับนี่ทะเบียนเจ็ดศูนย์หนึ่งก็ ครับ ก็ก็อย่าลืมเนาะครับเนาะอ่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
มีความรู้สึกว่าปู่เพิ่นสิให้อยู่ดอกเอาเสียแปลกเนาะ
มาว่า
มาที่แรกๆน่ะแหม
ว่า
แดดเปรี้ยงๆเลย
เออนี่นี่แดดบ่มีเหรอ
เออบัดนี้นี่บ่มีแดดคือจังไดก็บ่มีแดด
เพราะว่า อยู่หน้าศาลบางหันแดดแดดฮ้อนเด้ยายต้อย บางหันอ่ะ เพราะว่าแดดส่องช่วงนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะมีแดด
เนาะค่ะ
ผมคุยกับหนุ่มอาร์มอยู่โอ้ เฮาสิไปนั่งตากแดดต้องเฝ้าขอเด้ออาร์มเอ้ยว่ะคุยกับอาร์มนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่า อยู่ก็บ่มีแดด
ตอนนี้นี่ก้อนขี้ฟ้ามาบดบังแดดแล้วครับท่านผู้ชม
บ่น่าเชื่อเนาะ
ดูนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม พูด ก้อนขี้ฟ้ามาบดบังตะเว้นไว้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิบดบังไปโดนส่ำใดก็บ่บ่ฮู้นะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ศาลก่อนนะครับนุ่มอามเพิ่นก็กำลังเปิดกล้องอยู่ด้านโน้นอยู่นะครับ ไปนะครับ ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาว
ก็บ่มีแดด
อืม สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกหลานมาฮอดมาถึงเด้อ
แสดงว่ามีคนมากราบมาไหว้ขอโทษปู่หลายคนนี่
อืม
เบิ่งแน่น่ะ
แม่น
เป็นต่างหูต่าง
มันก็สิได้โชคได้ลาภนำเออ
อืม
เพราะมันศักดิ์สิทธิ์เด้เจ๊ต้อย
แม่น
ศักดิ์สิทธิ์
อืมเนาะพระปู่ตาของเขา
นะครับ
เคยเขามาแล้วเด้ตรงๆสามโตก็ได้มาแล้วเด้ สามโตตรงๆจำได้บ่
เออต้น
หนึ่งศูนย์หกตอนนั้น
เออหนึ่งศูนย์หกนะครับท่านผู้ชม
ที่มา ตอนแรกนะ
เขาเอาต่อมากับเขาอยู่หลายงวดอยู่เด้
แม่นเขามาเรื่อยๆ
เลข แม่น
กับปู่ตาผาขาวเนาะค่ะ
อ่า
งวดนี้ก็คิดว่าปู่เพิ่นก็สิให้อยู่เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะท่านผู้ชม
อ่ะป้าต้อยเดี๋ยวเอามาเตรียม อ่ากราบไหว้ก่อนเตรียมธูปเทียนแล้วก็ของเซ่นไหว้เพิ่น นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องเตรียมสิ่งของนะครับธูปเทียนของเซ่นไหว้ อ่า ให้กับ ปู่นะครับท่านผู้ชมไปนะครับ
ปูตาปากขาวเด้อลูกหลานมือนี้สิมาขอแค่เลขถูกเลขที่นาต่อยนะ สองอย่างพ่อ ไอ้ปูจับมือลูกหลานหยิบเอารถตรงๆนะปูเด้อ ได้มาแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องหนุ่มอาร์มด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับช่องป้าต่อยช่องมาวินด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวที่อยู่อำเภอพระไพนม
พนมไพร
พนมไพรอ่ะ
พนมไพรครับผม
เรียกว่าถือเหรียญน้ำข่อยไว้เลย
อืม
เหรียญตะเนีย
เออ
เป็นหูใจท่านแหละตัวนี้ นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ในการรับชม เดี๋ยวนี้
วันนี้มาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีสองอย่างพอ นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาของหันยังเว้าปูเอ้ยบางแดดให้เด้อปู
แดดไม่ท่านผู้ชม แดดมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
ของหันยังเว้าอยู่เลยว่าบ่มีแดดเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยเด้อกดติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่ติดตามป้าต่อยคนมีเซนส์พิมพ์คำว่าป้าต่อยคนเอ้ารถห้อง
แม่นบอก
ติดดิ
ที่วัน ได้ยินเสียงบ่
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงติด
เอาได้ยินแต่เสียงเขาเห็นยังบ่ครึ่งเล่งครึ่งเล่งครึ่งเล่งข้างล่างอยู่
บ่ เมื่อไงได้ยินเสียงติดซื้อ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พิมพ์คำว่าป้าต่อยคนมีเซนส์ พิมพ์คำว่ามาวิน Channel หรือพิมพ์คำว่าอัมพลพิมพ์คำว่าทองแหล่
สองสี่ห้า
ป้าทองประทิพย์นะครับผมท่านผู้ชมเนาะอ่า
แปดเก้าจังป้าต้อยนี่คันพิมพ์เข้าไปว่าป้าต้อย Channel ก็ก็ขึ้นเด้น้องบาม
ก็ขึ้นเนี่ยครับนะครับ
นะครับท่านผู้ชม
นะครับ
สิพิมพ์เข้าไปว่าป้าต้อยคนมีเซนหรือป้าต้อย Channel ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ว่าเป็นหยัง ผู้คนให้โชคให้ลาภเฮาอีกแล้วเพราะว่าท่านผู้ชม นะครับเพราะว่า เฮามาขอเพิ่นกลางแดดกลางหอนๆนั่นสิ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นแห่งสิเมตตาสงสารเนาะ
ศาลปู่เพิ่นเมตตาสงสารหมู่เฮาท่านผู้ชมนะครับมาขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ร้อนจริงๆ
แต่ว่าใครเยอะหด
ร้อนจริงๆ
ว่าเพิ่นพูดเดินๆอยู่ทางผม
อ่ะแมนอยู่แล้วพูดหนึ่งพูดหนึ่งอยู่ทางลมพูดหนึ่งอยู่ทางแดดอ้าวเจ้าเบิ้งเอาบัดที่นี่เออ
เขาหอมได้อามเอ้ย
นะ
อย่าเป็นนางตากแดดเด้อฮ้อนเด้
ว่าเป็นยังเกรงใจเลย
อืม
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เย็นๆนะ
ครับผม
บ่แม่นนักกวนเด้อยู่เย็น
อ่า
อืมนักกวนเราอยู่เย็นอยู่แล้ว
แต่ว่าโดนแล้วเด้เนาะเฮาบ่ได้มาหาปู่เพิ่นเนาะ
เนี่ยโดนแล้ว
หลายงวดแล้ว
เป็นห้องเรียนติดไหมเอาไปติดแล้วป่ะ
ติดเหรอ
ล่ะไฟฉอกที่ใส่ไฟฉอก
อ่านี่
ไฟฉอกเป็น
นั่นมันไปยังจุดแล้วเออเพราะว่าล่มมันกระดับ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวอ่าไปรีอีเวอร์กันป่ะ
ไป
อีเวอร์เด้อ
เอาก็นั่งเพ่งเบิ้งต้นมะขามคือยังค้นบิดเนาะบิดเสียกไหมอามต้นมะขามเนี่ยบิดเป็นเกลียวขึ้นเลยโอ
แม่น แม่น แต่ใครที่จัง
้ มันเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์มากแปลกมากเลย
แม่น แม่นด้วย
อัศจรรย์มากมาก
ธรรมชาติสร้างมากเลย
อืม
เอาเห็นบ่สนะหินเป็นรูปร่างเป็นลวดเป็นลายเนาะ
แม่น
อืม
เลยสิไป
มาท่านผู้ชมมาบอกกล่าวพร้อมกันนะครับกับศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมา
ไปนะครับท่านผู้ชม
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สา
สาธุสาธุเด้อ
ธุ อ่านตามเลย
สาธุเด้
อ่า
อเจ้าปู่ตาผาขาววันนี้ลูกหลานนุ่มอามคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเส้นพร้อมด้วย เอฟ ซี ที่เพิ่นเบิ่งปูอยู่ตอนนี้เนี่ยวันนี้มาขอโชคขอลาภปูไม่ได้บ่ได้มาหาปูนี่โดนเติบแล้ว
หลายงวดแล้วครับ
แต่แต่โต๊ะหาย
อืม
เออแล้วปูเด้อเอาถ้าปูอยากได้โต๊ะขึ้นหรือว่าอยากได้โต๊ะใหม่หรือว่าบ่ถือซ่าไอ้พวกที่มันลักไปเนี่ยก็จัดงวดลงเป็นงวดนี้ไปโลดเอาสามตัวตรงๆแบบว่าต้องกลับแล้วปูเด้อ
แมนสั่ง ถูกต้องเลยครับ
ขอโชคขอลาภงวดนี้เพราะว่าทุกคนนี่ที่เพิ่งติดตามที่เพิ่นเบิ่งลูกหลานทุกๆช่องเนี่ยเพิ่นตั้งหน้าตั้งตารอ
อืม
ขอโชคขอลาภปูหวังว่าปูเนี่ยสิโปรดภายเมตตาเพิ่นได้สามตัวตรงๆเพราะว่าลูกหลานมาขอปูก็คือเลขธูปกับเลขเซียมซี่ หรือปู่อยากจะได้ศาลไหมหมองนี้ไหม
แม่น
หรือว่าอยากให้ท่านผู้ชมที่เพิ่นได้โชคได้ลาภจากปู่เนี่ย มาบูรณะสร้างหมองนี้พื้นที่หมองนี้ให้มันใหม่ๆเจริญรุ่งเรืองเด้อปู่เด้อเอาสามตรงๆเด้อปู่เด้อสา
อืม สา
ธุ
ธุ
สามตัวตรงๆปังๆเลย
สามตัวตรง
อาม
ฮะ
เห็นอยู่นั่นเป็นยังไง
สองหา สองหา
ๆสองหาบ่
อยู่แขนเหรอ
แม่นสองหาแต่ว่าสองหากับสองเก่า
เออ เออ
เห็นปะ
เป็นตัวหาเนี่ยเป็นทั้งแปดทั้งเก้าก็ได้
สอง หาเป็นสองเก่า
อ่าแมน เป็นสามตัวเลยตัวหาเนี่ยเบิ้งที่หนึ่งก็เป็นหาเบิ้งที่หนึ่งก็เป็นแปดเบิ้งอีกแบบหนึ่งก็เป็นเก้า
ข้างหลังเป็นหนึ่งเด่นเนาะมันเนาะ
โอ้โห เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีนึงท่านผู้ชม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไปเบิ้งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ้งน้ำ ตัวนี้แหละอามจำได้เลยเคยให้โชคให้ลาภ
แมนเขาตรงๆอาวิน
เขา เขาหลายงวดเด้
ท่านผู้ชมจริงๆนะท่านผู้ชม
อ่าอยู่แขนแม่นางกวัก
เคย อยู่อยู่แขนแม่นางกวักเคยให้โชคให้ลาภมาสามตรงตรงนะท่านผู้ชมนะ
อ่า อืม
นะครับเคยจริง ข่อยเห็นหงก็มันแดดส่องแห้งท่านผู้ชม
แต่
อืม
เพราะว่ากล้องบางทีกับต้นบ่ไหวกับมีเด็ก
อืม
เออนะครับ ผู้ใดมีกล้องดีก็ส่งมากันเลยเด้อ
สาธุ อ่า
<laughs> นะครับ เอาเดี๋ยวจะให้ป้าต่อยเขย่าเซียมซี
สาธุ
นะครับ ฟังๆเด้ออาต่อย
อามบ่ยับเขามาหอมอีกฮ้อนเด้อาม
ว่า
เขามา
ยับเขามาอีก
ให้กูเพิ่นได้ฮู้ว่าเฮา
ขอเพิ่นเรียกตน
นี่
เออ
งั้น
สาธุ
อืม
นะครับท่านผู้ชม
ปูตาบักขาวปูสิให้ตัวไหนปูหยิบออกมาเลยเด้อสามใหม่สามตัวตรงๆเป็นงวดของวันที่
ครับผม แม่นครับ
สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
สาธุ
ครับผม
สามตัวตรงๆเลยเด้อปูเด้อสา
สา
สาธุ
ไม่ โลนเร็วแท้
เอ้าขึ้นรถออกมาไวค่ะ
หมายแรกนะครับหมายเลขเจ็ดครับ
หมายแรก
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
เจ็ดนะครับเจ็ดนะครับ โอเค หมายเลขเจ็ด
เดี๋ยว เอายางไปเบิ้งกล้องก่อนจัดกล้องครับ
โอเค ต้องรับ โอ้ หมายที่สองโลนไกลเนี่ย หมายที่สองนะครับท่านผู้ชม หมายเลขศูนย์ครับ
หมายที่สองหมายเลขศูนย์
หมายเลขศูนย์ครับเจ็ดศูนย์ครับผมท่านผู้
ครับ
เอาเฮ้ย
ชม
ฮะ
รถทะเบียนรถ
เอ้า
เอ้า
เอา
เจ็ดศูนย์
เออทะเบียนรถ
เจ็ด
ทะเบียนรถเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่งทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเจ็ดศูนย์หนึ่งเอาละมาที่นี่
อ๋อ
ตรงกันเป๊ะเลยครับ
รุ่นกันเบิ้งกันนะ
เอารุ่นใหม่ที่สามมั้ง
เบิ้งกันนะเบิ้งกันนะท่านผู้ชมครับ เอาละมาที่นี่งานนี่มีคือตึงวะ เอา เดี๋ยวเบิ้งเอาเดี๋ยวเบิ้งเอา ทะเบียนรถได้ปะ
แมนเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เอออาศัย เรื่องเรื่องอาศัย มาไปมาไปมาไปมาแล้วมาที่นี่ปึ๊บ
ตัวไหนไม่ยัง <laughs> หมายก็วางไหน
ฮะ
หนึ่ง
เอา
หนึ่ง หนึ่งวะ
เออเอา
เออเอา
หนึ่งท่านผู้ชมหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เอาเป็นไปได้จังไหน
หรือเจ็ดศูนย์เจ็ด
เพราะว่าหนึ่งกับเจ็ด
เออ หนึ่ง
ตัวเดียวกัน
พี่น้องกัน
กับเจ็ดตัวเดียวกัน
หนึ่ง
โอ้โห
ขนลุกตบมือครับผมท่านผู้ชม
สาธุปู
ท่านผู้ชม
ตบมือครับ
สาธุ
หนึ่งครับผม
ตรงกับเรียกทะเบียนรถอาร์มเลยครับ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
เนาะ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันพี่น้องกัน
ว่าบ่น่าเชื่อ
เป๊ะเลยท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์หนึ่งกับทะเบียนรถเป๊ะเชะเลยนะท่านผู้ชม
หรือเจ็ดศูนย์เจ็ดหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งเ
แมน
อืม
ป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม
อย่าลืมนะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
นะครับ
เมื่อกี้เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
พี่น้องกัน
อืม
หนึ่งก็ได้
ใช่
เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ
สาธุ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปได้ สาธุเด้อปูเอ้ย
มั่นครับตบมืออีกครั้งครับ เอาตบมือยังนี่
ปังแท้ปังแท้ปังแท้
ตบมือยังนี่
ปังตัวมือตัวดีใจ
ตบมือปัง
เอาบอกดีใจครับ
เออดีใจเอฟซี
ดีใจล่วง
ดีใจครับ
เพิ่
โอ
หน้าเลย
นจะได้โชคลาภแล้วโอ้ยสาธุเด้อปู่เอ้ยปู่โอ้ปังปังปัง
้ยเนาะ โอ้ยสาธุนะปูเด้ อสาธุนะปูเด้อตรงกันเป๊ะเลยสุดปะเนาะ
ตรงกันไปเลย
เออนะครับ
ก็เลขทะเบียนรถ
ไป
อามแต่ว่าเอาสังเกตได้อามได้รถมาขั้นใดก็ตามถ้าเอามาเข้าในเฮียนดามนี่เลขออกทุกขั้นเลย
เรียกออกทุกคันเลย
ไล่มาตั้งแต่รถพอท้องแรงออกมาเลยรถพอท้องแรงให้เข้าดูรถตู้รถปิกอัพมอไซค์แมน
นะครับ อ่า นะครับ
เออแม่น
เบิด
แมนแมนเข่าหมด
นะครับท่านผู้ชม
โอ้ยเดี๋ยว
ท่านผู้ชม
เอาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
ปังแท้เดี๋ยวจุดยาสูบให้ปู
แต่ว่า
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แต่ว่า อ่าอะไรนั้นไหม
นี่อย่างว่าจังได
ไอเลขเต่าไหม เต่านี่ท่านผู้ชมสังเกต
เออ
เตาอ่ะ
เต่าเด้อที่คอยไทยเบิ้งอ่ะกับมาวิ่งกับมาต่อยอ่ะ
แมน
สังเกตเต่าวันนั้นที่เราถ่ายใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
กำลังถ่ายตัวแรกๆอยู่
เออ
พอดีเบาชัยมาเจอมันเป็นจังหวะ
เออ
แบบสดๆได้ไหม
เออ
เออ
เต้างับคือกันอีกต่างหากท่านผู้ชม
เต่างามท่านผู้ชมนะครับ
เออ
เต้า
ก็เห็น
เนาะบ่น่าเชื่อ
อกหักอ่ะเต้างับอ่ะ
ก็เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์ไหมวะเต่าที่อาวินกับเต่าเหล็กเปลี่ยน
แมน เออ
เออเออเออแม่นแม่นแม่นเออมีห
ที่เป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ
เห็นเป็นเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์หรือหนึ่งเจ็ด
นึ่งมีเจ็ดมีศูนย์
อย่าลืมเด้อหนึ่งศูนย์ไม่ได้ออกทนเลยหนึ่งศูนย์นะ
หนึ่ง นะครับท่านผู้ชม เป็นไปได้นะครับ
นะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวกลับกล้องไปหันไปดูดีกว่า
โอ้ดี ดีใจแห้ง
สาธุเด้อ
ขนลุก
ขนขี้ลุกเลยอาม
ปูเอ้ย
นะครับ
ดีใจแห้ง
แมนแมนแมน
ยาสูบ
ไปท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวกลับกล้องไปดูนะวะเอาวินะ
ไป ไปไปนะครับท่านผู้ชม
ไปตาต่อเอาไปเดี๋ยวหันกล้องไปดูตามจุดต่างๆครับผมโอเคครับขาวนะครับเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันว่าเลขธูปใหม่หมดยังอะไรบ้างดิ
ไปนะครับท่านผู้ชม เอา
เลขธูปใหม่หมดไป
เอาไม่เบิร์ดเหรอต้น
เอาไม่เบิดแล้วเอาคือเอียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ท่านผู้ชม
จังซั่น
เดี๋ยวท่านผู้ชม
แสดงว่าล่ม
ขนลุกดิ
ล่มล่มล่ม
เดี๋ยวดูเลขทูบก่อนนะครับทูบไหม้หมดแล้วทูบเป็น
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนะคะ
เลขเซียมซีนะครับ
เสียงเอียง
เจ็ดศูนย์หนึ่งตรงตรง
ตรงก็เลขรถ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะ
ตรงก็ทะเบียนรถ
ตรงเป๊ะเลย
เป็นหกเก้าศูนย์หรือเปล่าแต่แต่ว่าศูนย์ตัวสุดท้ายนี่มันมีตัดคือคล้ายๆครับ
ไปยังอ่ะ ไปพอเราเบิ่งใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันลมก่อนดิ
เออ เป็นศูนย์เก้าหกหรือหกเก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชม เอาตามนั้นนะครับ
โอ้ชมเนาะ
ตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใส่ที่ว่าเขาเห็นไอ้ที่เขาบอกว่าที่ให้เบิ่งนะอาวิน
นี่ครับนี่นี่นี่
แต่ข้างหลังไม่นักวักแม่เป็นเบิ่งกันนะ
แม่นั่งกวักแม่นั่งกวัก
ที่เขาเห็นกันเป็นเบิ่งกันไหม
แมนแมนอามนี่
เดี๋ยวเห็นไปเอาหมอเห็นเป็นสองหาก็ลืมเลยเดี๋ยวไปขายก็จะเห็นไหม
อืม เออนี่นี่ นี่นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ผมเห็นเป็น
แปดเนาะค่ะ
เออ นี่ยังนี่เป็น
เลข ธูปเนาะค่ะ
สองห้าหนึ่งบอกครับคือสองสองเก้าหนึ่ง
หกเก้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมหกเก้าศูนย์
ไหนอ่ะเบิ่งกันไหน
ประมาณนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ
เอออามอามยืนยืนบังแดดบ้างเออนี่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 
อยู่บ้านเด็กไหน
อามที่ไว้นี่แล้ว
เป็นเป็น
ไปบ่
เอาเยี่ยต่อยบอกเออนี่
เนาะค่ะ
นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนครับ
เอิ้นผิดบ่
อามเดือน
เอิ้นผิดบ่
หืม
เอิ้นผิดเอิ้นต่อย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว บังแดดว่าแดดซอง
เลขทูปนะครับ
เดี๋ยว
เลขทูปนี่อา
โอ้แดดแดดซอง
มันเป็นหกเก้าศูนย์เลย
หกเก้าศูนย์บอกเลขทูบ
หกเก้าศูนย์หรือ
อ๋อ
ถ้าไม่หกเก้าศูนย์ก็ห้าเก้าศูนย์ หรือเป็น ศูนย์เก้าศูนย์เอางี้ก็แล้วกัน
อืม
หกเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ดูนะครับ เป็นสองห้าเก้าหรือผมก็เบิ้งบ่ใครชัดเนาะครับนี่ มันเป็นเลขมั่วๆหรือท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ เม้นมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมเอาตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับ
เดี๋ยวเห็นเลขคุณยุดแขนเจ้าแม่นั่งกวักเนาะ
คล้ายๆเป็นสองหา ที่ขึ้นแขน
นี่ครับปู่ตาผ้าขาวนะครับ
ดูเหมือนคล้ายๆเป็น
อธิษฐานขอโชคขอลาภขอพรน้ำเพิ่นเด้อครับท่านผู้ชมเลยเอานะครับ
สองห้าหรือศูนย์ห้าเก้าหรือเปล่า
เอามาเป็นเป็นหยังบอกคนเลย
แต่ว่าสองหากับศูนย์หาเก่า แล้วก็บอกนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งที่กัน
สองห้าเก้าหรือศูนย์
อืม
สองหาเก่าหรือศูนย์หาเก่าหรือ หรือสองหาเนี่ยท่านผู้ชม
นุ่มอามเห็นเป็นสองห้าเก้าหรือหรือศูนย์ห้าเก้าวะอาม
หรือศูนย์หาเก่า
อ๋อ
เอ้ามันก็ต้องเลขถูกต้องที่บ้านเตรียมเตรียมใช้บ้านหันเนี่ย
เออ
บอกว่าถ้าถ้าว่าหากับหกยุงทั้งหาเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์
เออ
กับศูนย์หาเก้ามันก็ตรงกันเป๊ะต้องกัน
นะครับท่านผู้ชม
เอาละ
โอ้เอา
อีเดียวอาวิน
เจ้า
ตรงกันสองอ่า
เตรียมบอกบ้านหันไหม
แต่ละจุดแมนแมน
เออเตรียมบอกว่าคล้ายๆเลขถูกถ้าว่าหกเก้าศูนย์ครั้งซึ่งมันติดเป็นคล้ายๆก็ยังหาเด้
อ่า
โอ้ตรงๆกันเลยแมันบ่
เอออีหลี อีเอท่านผู้ชม นะครับ เห็นตรงๆเลยเด้
อ่ะตามนั้นนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพามาดูต้นมะขาม ต้นมะขามนี่คล้ายๆกับเป็นเสือก ที่เขาบิดไหมครับมันเป็นมันฟันขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ฟันขึ้นไป
ดูใกล้ๆเลย
มหัศจรรย์มากเลยครับต้นมะขามตัวนี้อยู่หลังศาลนะครับหลังศาล เจ้าศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเป็นเกลียวขึ้นเหมือนคน บิดเชือกอะไรประมาณนั้นแหละครับ
ต้นมะขามพันปีหน่อย
เรื่องนี้ยายต่อยเห็นว่าเป็นเกลียวขึ้นเลยคล้ายๆก็คนบิดเสียก นะ โอ้แปลกมากเลยครับท่านผู้ชม มาย่ำไหนผมก็อัศจรรย์ใจ
ลางเที่ยเหลียวเบิ่งคือจังเป็นอิหยังเกี่ยวคือจังงูจังอันนี้แหม
เออ มัน อืมนั่นแหละประมาณนั้น
คือจังงูใหญ่หรือเป็นอิหยังเกี่ยวพันต้นมะขามขึ้นไป
เนี่ย นะครับท่านผู้ชม
โอ้ย ด้านหลังก็เป็นตาย้านเนาะนี่มายามมายามคืนตอนนั้นก็พอเสียอิหยังคือกัน
อืม ไปนะครับท่านผู้ชม เลขธูปเรียกเลขเซียมซี่กับตามจุดต่างๆนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้ แย่งกันแล้วนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้กราบลา ปู่ตาผ้าขาวไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ ลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านนะครับสุขภาพแข็งแรงเดินทางไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับเด้อขอให้โชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์ ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทีมงานอีกสามช่องด้วยนะครับอัมพล Channel พ่อทองแหล่คนเดิมและป้าทิพย์ Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมโชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับ